I wanted her, she didn't want me, ooh. Now she want me, I don't want her, ooh. Calling my phone, I can't stand her, ooh. If it ain't money, don't call me.
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าเช้า วันนี้ฮะ วันนี้วันที่ 25 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ภารกิจของผมวันนี้ก็ไปต่างจังหวัดนะครับ ก็คือเดี๋ยวไปส่งรถที่แถวนครนายกนะครับ อยู่แถวบ้านนา ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับเนี่ยฮะคันที่อยู่ด้านหลังผม สีดำมุก X-SEIRES Speed คันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางนะครับทำเรื่องอยู่ที่นครนายกแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมสไลด์รถไปส่งให้นะครับ อยู่ในรัศมี 100 กิโลผมส่งมอบให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ ไม่คิดตังค์นะครับ เดี๋ยวยังไงคันนี้นะฮะเดี๋ยวไป ดูกันว่ามีการตกแต่งอะไรนะครับ เดี๋ยวไปถึงนู่นแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้ให้ชมนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้ พบกับการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่อีกหนึ่งคันนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรถคันนี้ฮะก่อนที่ผมจะส่งมอบลูกค้านะครับ กับรุ่น 4 ประตู X Series Speed นะครับ กับ รถรุ่นนี้กับเดือนนี้นะฮะกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นะครับ หรือว่า ปลอดดอกเบี้ยนะครับ ก็คือลูกค้าผ่อนชำระ 48 เดือน แต่ลูกค้าต้องดาวน์ในเรท 25%นะครับ กับการ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะฮะกับรุ่น X Series Speed คันนี้นะครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมไปส่งมอบที่จังหวัดนครนายกนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาเดินชมคันนี้นะฮะว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็คือ X Series Speed 4 ประตูนะครับ สีดำมุกคันนี้ นานๆผมจะได้ขายสีดำสักทีนะฮะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ ลูกค้า request มาอยากได้สีนี้นะครับ คันนี้การตกแต่ง ก็ล้อเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ลูกค้าก็เลือกฟิล์ม คันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มบานหน้า 60 รอบคัน 60%นะครับ แล้วก็มีติดตั้งคิ้วกันสาดให้ ลูกค้าเน้นใช้งานจริง ๆ นะครับ เคสนี้ไม่ต้องการใส่ล้อแต่งล้อซิ่งอะไรนะครับ เน้นใช้งาน เน้นเอาไปวิ่งทำงานสะดวกสบาย แล้วก็เวลาเจอตำรวจเจออะไรก็ สบายครับทรงแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็คือมีกระบะไลเนอร์ให้นะครับ ก็ติดตั้ง พร้อมกับชุดล็อกฝาท้ายนะครับ การ ขโมยฝาท้ายให้ขโมย ไฟท้ายนะครับ ก็คือลูกค้ากดรีโมทล็อกฝาท้ายล็อกด้วย อันนี้ก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ส่วนด้านใน ก็มีกล้องหน้ารถให้นะครับ ก็อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นสำหรับชุดนี้นะครับ และพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือลูกค้า request อยากได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังของรุ่น X Series ก็จะเน้นเป็นโทนดำแดงนะครับ ให้เข้ากับคอนโซล ก็ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามา ก็ จัดให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ กำลังมองหารถอยู่นะครับ มีกำลังที่จะดาวน์นะครับ แล้วก็ ซีเรียสเรื่องดอกเบี้ย รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย 48 เดือนนะครับ ก็ save เงินไปได้เยอะนะครับสำหรับเงินดอกเบี้ยนะครับ และที่สำคัญ นอกจากดอกเบี้ย 0% แล้ว การรับประกันตัวรถสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็รับประกันที่ 7 ปี หรือว่า 160,000 กิโลครับ ก็ ปังๆเลยฮะ รุ่นนี้ดอกเบี้ย 0% แล้วยังรับประกันตัวรถอยู่ที่ 7 ปีนะครับ หรือว่า 160,000 กิโลนะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวยังไงไปพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่นครนายกนะครับผม แต่สีดำเนาะพี่ก็ต้องดูแลเยอะนิดนึง อันนี้ให้จอดข้างในไหมครับหรือว่า จอดข้างนอก
อ๋อเดี๋ยวผม เอากลับไปผมจอดรอ
ขนมค่ะทำเองค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
กุญแจรถรุ่นนี้ก็คือมีกุญแจมีให้2ดอกนะครับ
ครับ
รุ่น X Series ก็คือจะเป็นกุญแจก็คือใช้ล็อกกับปลดล็อกเท่านั้นนะครับจะไม่มีระบบการขโมยนะ
ครับ
ก็คือเวลาล็อกก็คือล็อกประตู แล้วก็เวลาเปิดก็คือแค่นั้นนะครับแต่ผมติดตั้งล็อกฝาท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับ
อืม กันไฟเลี้ยวหายกันไฟท้ายหาย
ใช่เวลาเราล็อกมันก็จะล็อกไปด้วยครับ เวลาเราจะเปิดฝาท้ายเราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ
ครับ
ของลูกค้าผมพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
พ่นสนิมก็คือรับประกันได้5ปีนะครับ แต่ที่พ่นของผมจะอยู่แถวพระราม2กับเอกชัย ถ้าลูกค้าสะดวกผ่านไปแถวนู้นก็ไปพ่นก็ได้1ปี1ครั้ง
ครับครับ
นะครับ ค่าใช้จ่ายก็250นะครับนั่นเอง
ต่อหนึ่งครั้ง250
ใช่ครับปี
อ๋อครับ
ละครั้ง
ปีละครั้ง
ครับ อันนี้อยู่ลูกค้าเซ็นเนาะ
ครับเซ็นว่าสำเนาถูกต้อง
ใช่
ก็
อันนี้คือใช้ในการจดทะเบียนนะครับ
ครับ เราก็ถอดไว้บ้าง
ก็จริงๆถ้าเราไปตามสถานที่ราชการหรือไปตรงไหนห้างที่เป็น คนพลุกพล่านเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ นอกจากเราไปจอดที่เปลี่ยวๆอะไรเงี้ย
ที่มันอับมุม
ใช่มีโอกาสมีจังหวะให้เขาใช้เวลาในการนี้ได้
ครับ ครับ
ส่วนมากถ้าขึ้นไปตามห้างที่จอดรถมันไม่ค่อย ถ้าจอดลานข้างล่างอ่ะนั้นมันง่าย
คนไม่พลุกพล่านหน่อย
เพราะเวลาเขาเอาเสร็จกว่าเขาจะขับรถวนมันยาก
ครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณ
โชคดีค่ะ
ครับครับ
ที่ใช้บริการนะครับ
ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวไปออก
ได้ครับก็ลองดูครับ
เผื่อแนะนำเพื่อนแนะนำอะไรไปอะไรเงี้ย
โอ้ขอบคุณเลยครับพี่ขอบคุณมากครับญาติพี่น้องลองดูฮะว่าใช้ดี
ครับ
แบบไหนยังไง
ครับ
แต่ผมว่าน่าจะประหยัดประหยัดอยู่แล้ว
ครับ
แต่อาจจะประหยัดตอบโจทย์ลูกค้าหรือเปล่า อันนี้ต้องลองใช้ดู
อยู่ที่เรา
เพราะอันนี้เป็นรถดีเซลใช่ไหมฮะคันแรกใช่ไหมที่ใช้
ใช่
เพราะดีเซลราคายังไงก็ถูกเบนซินอยู่แล้ว
อยู่ที่พฤติกรรมการขับเราด้วย
ใช่โอเคผลมาแล้วครับ
ครับครับ
ค่ะค่ะโชค
แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเดินทางปลอดภัย
ดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับหลังครับครับ
ค่ะค่ะ
ดีครับน้องครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
โชคดีนะครับ
ครับ
ขนมไปยัง
เรียบร้อยครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับ ก็ ส่งมอบความสุข ก็ลูกค้าก็ได้รับรถใหม่ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเดินทางนะครับ ตั้งแต่ทำเรื่องจนถึงวันรับรถก็ผม ยินดีให้บริการมาให้ถึงที่แบบนี้ฮะลูกค้าเห็นรถใหม่ก็ดีใจครับ อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะที่ไว้วางใจเนาะลูกค้าบอกว่าติดตามผมมาตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังมั่นใจว่าซื้อรถคันนี้ก็เลือกมาที่ผมตรงนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่เหมือนลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามทักทายได้เลยนะฮะหรือว่าดอกเบี้ย0%เหมือนลูกค้าท่านนี้นะครับ ตอนนี้โปรก็ยังมีอยู่นะฮะลูกค้าท่านใดต้องการที่จะผ่อนแบบไม่ต้องเสียดอกเบี้ย รถรุ่นนี้ X Series Speed ก็ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับ ซื้อรถไม่ต้องเสียดอกเบี้ยอันนี้ถือว่าคุ้มมากเหมือนซื้อสดเลยครับ แค่เราแค่ผ่อนจ่ายรายเดือน แต่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ